วันนี้อยู่ที่สี่แยกตลาดเมืองใหม่นะคะ เทศบาลนครยะลานะคะ ซึ่งเป็นตลาดซื้อขายผลไม้แหล่งใหญ่ของเมืองยะลาเช่นกัน ช่วงนี้เข้าฤดูกาลทุเรียนสะเด็ดน้ำเมืองยะลาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศซื้อขายทุเรียน ในย่านตลาดเมืองใหม่ยะลานะคะ ยามเย็น ช่วงบริเวณสี่แยกตลาดเมืองใหม่นะคะ ซึ่งจะสี่แยกทางหนึ่งแยกหนึ่งจะไปทางยุโปนะคะ อีกแยกหนึ่งออกไปถนนเพชรเกษมตรงโรงฆ่าสัตว์นะคะ อันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองเหรอคะเด๊ะ ทุเรียนหมอนทองเหรอคะ ตอนนี้อยู่ที่กิโลเท่าไหร่คะที่ขาย อ๋อร้อยแปดร้อยเก้าใช่ไหม เป็นทุเรียนที่ยุโป หมอนทองยุโปใช่ไหมคะ ขายหมอนทองอย่างเดียวเหรอ ทุเรียนบ้านนี่กิโลเท่าไหร่คะ ทุเรียนบ้านแปดสิบ ทุเรียนบ้านเมืองยะลานี่จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ รสชาติจะหวานมันอร่อย ส่วนใหญ่ทุเรียนบ้านนี่จะเป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองโบราณกันซะส่วนใหญ่นะคะ มูซันคิงเหรอ มูซันคิงนี่ขายโลเท่าไหร่คะเนี่ย ห้าร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบหรอ มูซันคิงที่นี่ขายสองร้อยห้าสิบเองนะคะ มาชมกันดูได้ อันนี้ลูกกี่กิโลคะเนี่ย อันนี้ลูกหนึ่งประมาณกี่กิโลคะเนี่ย โลกว่าๆนะคะก็ขายแค่สองร้อยห้าสิบนะคะ ของแท้ดาวห้าแฉกใต้ก้นนะคะ ดูดาวอย่างเดียว แล้วก็มีหมอนทอง หมอน แล้วก็ทุเรียนบ้าน ทุเรียนบ้านเมืองยะลาจะมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ รสชาติหวานมันอร่อยนะคะ แต่จะเป็นทุเรียนที่สุกแล้ว อ่ะกรอบนอก อันนั้นเนื้อไก่ฉีกใช่ไหม อ่า บริการปอกให้เรียบร้อยนะคะ
ค่ะบริการแกะให้ฟรี
เดะยก มีขายหลายร้านนะคะ อันนี้ร้านสี่สาว แต่เห็นอยู่สาวเดียว อีกสาม อีกสามสาวอยู่ไหน ชะนีไข่นี่ขายยังไงคะ ชะนีไข่ร้อยหก หมอนทองร้อยแปด อ๋อ อ่า ร้านนี้ขายหมอนทองกับชะนีไข่สองอย่างใช่ไหมคะ เป็นของยุโป อ่าชะนีไข่นะคะชะนีไข่โลเท่าไหร่คะเนี่ย ชะนีไข่ร้อยห้า แล้วหมอนทองล่ะคะ หมอนทองเนื้อสวยเลยนะคะ เหลืองเลย ยุโปนี่มีขึ้นชื่อเรื่องทุเรียนด้วยนะคะ จะอยู่ในเขตอำเภอเมืองยะลานะคะ มีการปลูกทุเรียนกันเยอะ อย่างที่เคยบอกว่าดินเมืองยะลาจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสินแร่และแร่ดีบุก เพราะว่าสมัยก่อนทำเหมืองแร่ดีบุกกันเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นผลไม้ทุกอย่างที่ปลูกในเมืองยะลา ในเขตจังหวัดยะลาทุกอำเภอ จะมีรสชาติหวานมันอร่อย เนื้อแห้งเพราะว่าภูมิประเทศเป็นป่าเขานะคะ มีขายหลายร้านมาเดินเลือกซื้อกันได้เลยนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะของตลาดเมืองใหม่นะคะ ร้านนี้เขาจะเป็นโรงทุเเรียนอยู่ตรงสี่แยกมาลายูบางกอกด้วยนะจ๊ะด้วยนะคะ ชื่อร้านไก่ย่างปูดี ตรงนี้เป็นตลาดขายปลีกของเขานะคะ ขายแต่มูซันคิงเหรอคะ อันนู้นเป็นอะไรคะ มูซันเหรอคะ กิโลเท่าไหร่คะเนี่ย สองร้อยห้าสิบ ลูกหนึ่งประมาณกี่กิโลคะน่ะ ไม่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  อย่างอย่างลูกนี้นะคะ มูซันคิงนะคะสองกิโลกว่า แต่ว่าร้านนี้ขายแค่กิโลสองร้อยห้าสิบนะคะ ไม่ต้องไปซื้อกิโลห้าร้อยนะคะ <laughs> มาซื้อที่ตลาดเมืองใหม่กิโลสองร้อยห้าสิบ เดี๋ยว อันนี้หมอนทองเท่าไหร่คะ ร้อยแปดร้อยเก้าใช่ไหม ตามมาดูกันได้นะ อันนั้นเป็นหมอนทองใช่ไหมกะ อันนี้เป็นรถของชาวสวนนะคะ เป็นทุเรียนบ้านจากที่ไหนคะเนี่ย อ๋อ ทุเรียนบ้านของเบตง กิโลเท่าไหร่คะเนี่ย
กิโลหกสิบบาทครับ
กิโลหกสิบบาทเหรอ เออ คือป้าเห็นแล้วป้าก็อยากซื้อเลยนะ <laughs> ของเบตงเลยเหรอ โอ้โห แล้วนี่คือจะมาจอดขายตรงนี้ เอาไปขายที่หาดใหญ่เหรอ เนี่ยชาวสวนคือช่วงเย็นคือช่วงกลางวันเขาก็จะเก็บผลทุเรียนกันนะคะ เพราะทุเรียนบ้านนี่ส่วนใหญ่ต้นจะสูงมาก จะปลูกกันมานานหลายปีความสูงประมาณตึกสองชั้นนะนะ ต้องรอสุกแล้วร่วงลงมาแล้วเขาก็จะเก็บ เก็บแล้วช่วงเย็นก็จะออกไปขาย เพราะฉะนั้นตลาดทุเรียนก็คือจะค้าขายกันช่วงเย็นถึงถึงดึกเลยนะคะ อันนี้เขาจะเอาไปขายที่หาดใหญ่กันนะคะ ตลาดเมืองใหม่นี้ เป็น ตลาดเรียกว่าช่วงสายนะคะ ถึงเย็นค่ำของเมืองยะลานะคะ เป็นของเทศบาลนครยะลานะคะ และเป็นตลาดซื้อขายผลไม้นะคะ แหล่งใหญ่ของเมืองยะลา แม่ค้าส่วนใหญ่ เก้าโมงก็จะเปิดร้านกันแล้วนะคะ ขายจนถึงทุ่มสองทุ่มนะคะ ทุ่มหนึ่งก็เริ่มเก็บของกัน ผลไม้มีทุกชนิด มีเทศกิจเทศบาลนครยะลามาคอยดูแลความเรียบร้อยนะคะ เพราะว่านี่เป็นช่วงเย็นนะคะ คนเลิกงานก็จะมาซื้อของกันเยอะ ผลไม้ไทยผลไม้ต่างประเทศมีครบหมดนะคะ ตลาดเมืองใหม่เทศบาลนครยะลามีทั้งอาคารทั้งหมดห้าหลังนะคะ แล้วมีอาคารพาณิชย์นะคะ อยู่ทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะคะ ไว้มีโอกาสเดี๋ยวพามาเที่ยวใหม่นะคะ แต่ตลาดผลไม้จะอยู่ ส่วนท้ายของตลาดนะคะ บรรยากาศขายทุเรียนบ้านริมถนนนะคะ กิโลละหกสิบ เป็นทุเรียนบ้านจากบันนังสตานะคะ เจ้านี้เขาจะอร่อยเนื้อดี คนมาจองกันเยอะมากเลย เพิ่งจอดรถห้าโมงครึ่งแป๊บเดียวก็หมด คนจองกันเยอะมาก ขายไม่แพงด้วยอะค่ะ
ด้วยนะคะ
คนมาซื้อไปขายต่อด้วยนะคะ